แต่รู้สึกว่าพ่อแม่รักลูกไม่เท่ากัน พ่อแม่ก็มีกิเลสพ่อแม่ไม่ใช่พระอรหันต์เมื่ออาจารย์ว่า อืมพ่อแม่ พ่อแม่ ไม่ใช่ว่าพ่อแม่รักลูกไม่เท่ากันหรอกแต่ว่าเหตุปัจจัยมันไม่เหมือนกัน นะเหตุปัจจัยไม่เหมือนกัน ลูกคนนี้ทำอย่างนี้ ความรู้สึกของพ่อแม่มีกับลูกคนนี้ก็เป็นอย่างนี้ อ่าลูกคนนี้ รวยพ่อแม่ก็จะมองลูกคนนี้แบบนี้ลูกคนนี้จน ไม่มีอะไรมาให้เลยพ่อแม่ก็จะมองอย่างหนึ่งเห็นไหม เพราะเหตุปัจจัยนะเราต้องเข้าใจเรื่องเหตุปัจจัย อ่า หรือผู้เป็นพี่พ่อแม่ก็จะมองว่า อ่าพี่นี่พึ่งตัวเองได้ผู้เป็นน้องพ่อแม่ก็จะมอง อีกแบบหนึ่ง อ่า มันมันเป็นเหตุปัจจัย แล้วก็พ่อแม่ก็มีกิเลสมีอารมณ์ อ่ะ เขาก็ไม่ยุติธรรมหรอก นะผู้ที่ยังมีอารมณ์อยู่เนี่ยผู้ยังคล้องกับอารมณ์อยู่ไม่มีทางยุติธรรมเพราะเขาก็ ใช้ชีวิตไปตามอำนาจของอารมณ์ อ่าอาจารย์ยังเคยพูดอยู่แต่นานว่า นะอยู่กับใครก็เป็นทุกข์อยู่กับพ่อแม่ก็เป็นทุกข์เพราะพ่อแม่ก็มีกิเลส อืม บ้านี้มาอยู่กับพระอรหันต์ก็เป็นทุกข์เพราะอะไรเพราะเรามีกิเลสเองพระอรหันต์ไม่มีกิเลส <laughs> แสดงว่า เราจะพ้นทุกข์ได้ด้วยการเอากิเลสออกเท่านั้น ถ้าเรายังมีกิเลสเราก็ยังทุกข์อยู่ล่ำไปเท่านั้นเอง นะ จะมาอยู่ในสังคมของพระอรหันต์ท่านก็ยังทุกข์อยู่ เพราะท่านมีกิเลสเอง เห็นไหม อืม มีวิธีเดียวนะเอากิเลสออกจากใจให้ได้จึงจะพ้นทุกข์ ไม่งั้นก็ เป็นอย่างนี้แหละ ตลอดกาลนานใครก็ตามในโลกใบนี้ ไม่ต่างกันเศรษฐียาจก คนดีคนชั่ว อ่า คนเก่งคนโง่คนขี้เหร่คนหล่อ คนสวย ถ้ายังมีกิเลสอยู่เล่าร้อน ไม่รู้จบ มีคนประเภทเดียวที่เลิกเล่าร้อนที่เลิกทุกข์คือ พระอริยเจ้าทั้งหลาย ผู้ชำระใจได้ทั้งหลายนั่นแหละ อืม เราจึงเห็นคุณค่าของการออกบวช อย่างนี้ไง อ่าเรามาแสวงหาสมบัติอันเลิศอันนี้คือการพ้นทุกข์ นี่อาจารย์เลย เห็นว่าการบวชนี้มันเลอเลิศมันเป็น เพศที่อุดม เป็นเพศที่ประเสริฐเป็น สถานะที่งดงามมาก งดงามเพราะว่าใจได้มันงาม นะ ถ้าการรวยมันดีจริงพระพุทธเจ้าก็จะสอนให้คนรวยนะอาจารย์ว่า ฮะแต่พระพุทธเจ้ากลับทิ้งความรวยก็มาอยู่ธรรมดา เพราะท่านพ้นค้นพบแล้วว่า ใจต่างหากที่มัน เป็นอิสระจากอารมณ์ได้ พ้นจากความยึดมั่นถือมั่นได้เป็นสุขอย่างยิ่ง สมบัติในโลกนั่นเป็นของเร่าร้อนของผู้ยังไม่รู้แสวงหามาครอบครองเป็นของตนแล้วมันก็ทำลายตน นะอยู่ล่ำไป นะ นั่นคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ สอนให้เราออกจากความทุกข์ นะ อ่า นั่นใช้ หัวใจตนเองในการตอบคำถามให้ตนเอง เอาคำตอบจากใครก็ไม่ได้หรอกอาจารย์ก็ไม่อาจารย์นี่ไม่เอาคำตอบจากใครเลยนะ อาจารย์นั่งถามตนเองนั่งมองโลก นั่งมองดูชีวิตจริงๆหาคำตอบให้ตนเอง ว่าไหนตอบได้นั่นแหละ เอามันเลย